มีหยังอะนะข้างอืออยู่
ได้เงินเลย
บ่ ฮะ
ได้เงินดิซื้อปิ้งไก่
ได้เงินซื้อปิ้งไก่
แม่น
ปิ้งเท่าไหร่ปิ้งไก่เนี่ย
ปิ้ง10
ปิ้ง10ปิ้งไก่พันบ่
แม่น
จะกินข้าวกับตำบักหุ่งบ่แล้วบ่นาง
บ่ได้กินมันว่าเผ็ด
แม่ก็ใช้เพชรแท้
กินด้วยหมู
<laughs> บ่แม่นตำอันว่าเพื่อลูกเด้นี่
เพิ่นตำได้ให้เพิ่นตำ
เออ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะ กะพบพ่อกับสว่างอีกคือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับสว่างตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องคือสิจำกันได้ดีเนาะ ก็มาหา อันสาวแตงอ่อนพี่น้องเอ้ย เมียพ่อเฒ่าสุนทรเนี่ยเนาะสว่างก็มาตั้งแต่มือทรงสการพ่อเฒ่าก็หลังจากนั้นก็ยัง บ่ได้มาเยี่ยมยามเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามนำ น้องตูบี้เนาะมากับน้องตูบี้น้องแต่ว่าน้องตูบี้เพิ่น ไปเฮือนน้องดาวก่อนแล้วเนาะสว่างก็มาแวะดิน นำน้องอ้อย กับสาวแตงอ่อนเนาะ ทุบ สบายดีเด้อ
สบายดีแม่ สบายดี
สบายดีนางอ้อย
สบายดีแม่ล่ะ
สบายดี
แม่ลุง
ข้าวกินน้ำกับหยังมื้อนี้
มีเหรอ
บ่มีหยัง
ตามห้อง
แต่บ่หุ่ง
กินแม่
อันนั้นแล้วแนวกินสิว่าบ่มีหยังแต่บ่หุ่งแล้วพุ่น ปลาเด็ก <laughs> ปลาเด็กอันนี้บ่ใช่อันแต่บักหุ่งนะ
แม่
ตัวนอนโตซ้ำสร้างซ้ำสร้างนี่
แม่ มันเบิดเลย
บ่ได้มีปลาเด็กปรุงติ
บ่มี
บ่นี่บ่เฮือนครัวเนาะ
แม่
โอ้มาอีกมื้อเพิ่นก็ใส่อัน ประตูได้บาดนี้ผู้บ่าวก็เข้าบ่ได้ได้บาดนี้เนาะ
แม่
บาดนั้นอันเป็นห่วงอันสาวแตงอ่อนว่าย่านมีคนบ่ดีขึ้นไป หาเพิ่นก็จักควมคือกัน
หาเขา แอบให้
เออหาชื่อนี่
แม่ จ้างก็บ่มีเงินหาเนาะบ่ได้หาผู้อื่นหาน้องเคยแต่
หาน้องเคย
แม่น
มื้อเดียวก็แล้วแล้วติ
แม่น
นอนกับลูกสองคนแน่เนาะ
มีสองคนกับลูก
ใส่ไปใส่เบิดแล้วมื้อนี้ไม่เฒ่า
ถ้าไปเกี่ยวข้าว
เอาจะบ่ได้ไปนำเพิ่นบ่ซั่น
ไปเพิ่นว่าให้อยู่เฮือนยามเพิ่นมายังบ่ครบ
มีไผแน่มาหา
ยังบ่มีไผมา
มีแต่ข่อยได้มาหาก่อนหมู่เนาะ
แม่น
มื้อมาส่งพ่อเฒ่าอันส่งสการพ่อเฒ่ามื้อนั้นเมื่อเราบ่ได้บอกซ้ำฟ้าว ย่านมันค่ำ
แม่น
ว่าสิไปบอกเจ้าก็อยู่ในพุ่นโลดได้บ่ได้บอกอันสาวแตงอ่อนซ้ำวะ
แม่น
ไกลบ่นาน่ะ
นี่นะนาในบ้านนี่เขาขอให้ก็แม่น
เออไปเกี่ยวข้าวละวานบ่
แม่น
คิดว่าไปเกี่ยวข้าวตัวเองนะ
นาแต่มันบ่มีนา
อันนาไผสะไกลเฮือนเจ้านี่
นางไพวันนั่นแหละ
นาไผ
นานางไพวันนั่นแหละนาเอื้อยนี่แหละ
เออผู้ให้นำผู้เฒ่าแม่นบ่
แม่น
ไกลเฮือนเจ้าหากบ่แม่นนาเจ้าเนาะ
แม่น
เออเพิ่นก็เกี่ยวเป็นกาบเมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่บ่
ตกบ่แห้งคือ
ทางบ้านข่อยเพิ่นแห้งเลยห้ำพรเก่าแต่พืชแต่พื้นนี่เพิ่นก็เกี่ยวเป็นกับเนาะ
แม่นอย่าให้มันแห้งไว้ แห้งว่ามันแรงว่ามันสิกู้เลยว่ะ
จะคนเราเกี่ยวเขาคือหลายเติบ
สามสี่คนมีแต่เงินตัวเองนี่แหละเกี่ยวซอยคนเด้ นาแปดไห้เนาะ แล้วอันนั้นนานั้นนาเขานะ ผมยังบ่เห็นมาหมัดนะ
ยังนะข้างอืออยู่ บ่
เลย
ฮะ
ได้เงินดีคิวกินไก่
ได้เงินซื้อปิ้งไก่
แม่น
ปิ้งเท่าไหร่ปิ้งไก่เนี่ย
ปิ้ง10
ปิ้ง10ปิ้งไก่พันบ่
แม่น
จะกินข้าวกับตำบักหุ่งบ่แล้วบ่นะ
บ่ได้กินมันบ่เผ็ด
แม่ก็ใช้เผ็ดแท้ บ่แม่นตำอันว่าเพื่อลูกเด้นี่
เพิ่นตำได้ให้เพิ่นตำ
เออ จะไปซื้อผู้เดียวได้บ่ปิ้งไก่นะ
ได้นี่
เพิ่นก็ยังบ่ได้กินข้าวเนาะ
แม่น
อ่ะป้าจะเอาเงินไปให้เจ้าไปซื้อปิ้งไก่เด้อ
ลูกเอาไหมลูกลูกเอาแล้วขอบใจ
ใบยังไงฮู้อยู่บ่
ใบยังบอกใบชา
แต่สิเอาจักปิ้ง
บอกเพิ่นไหม
ปิ้งเดียวบ่คือสอง
นกมือเอาบัดนี้เอาแล้วไหมขอบใจแม่บัดนี้
<laughs> เออไปซื้อปิ้งไก่มากิน
เอาปิ้งหนึ่งเอาไว้10,000
เออปลาเด็กเด็กปวดเท่าไรปลาเด็กปรุงมือบ้านนี่
15
15คุณไปแล้วลูกผู้เฒ่าสุนทรมื้อใดเพิ่นสิได้เฮ็ดทำบุญไปหาพ่อเฒ่าทำได้บ่
ยังบ่จักนะรอถาเงินเพิ่นออกยังบ่ได้เห็นมาว่าไหน
เออ เงินทหารน่ะนะ
แม่น
ช่างแก้วว่าเรากำลังเล่นให้อยู่มันก็ยากมันเอามีสมโน
แม่นเขาว่าได้ก็ยังเฮิงว่ะ
อ่า
ยามมันคะแนนมันได้ว่ะ เป็นบุญน้ำเพิ่นเฮ็ดให้มันแล้วว่ะ
แม่นแหละ แล้วจะได้นอนก็บ่ได้มีแนวต่างกับคกกับแขกบ่ยามเมื่อคืน
บ่อยู่ซื่อๆนะ
สบายอยู่ติ
ไม่ใช่หมอน
ผู้เฒ่าแล้วก็ไปสวรรค์ชั้นฟ้าเลยเนาะ
แม่น
ก็บ่ได้มาบนมาเวียดนะ
น้องซื้อเลขก็ซื้อกลับไปกลับมาแล้วมันบ่ถือ
อิหยังเพิ่นมาบอกเลขบ่
เพิ่นบอกเลขว่าบอกเลขน้องมันชื่อบ่ได้กลับไปกลับมาชื่อหยังอ้อเลขปลาขาวค่ะ
เมื่อวานนี่แหละ
แม่น
ฝันฉันบ่
เพิ่นว่าพันว่าพอนางอ้อยนี่ไปบอกเพิ่นบอกเลขว่าชื่อบ่กลับไปกลับมา แต่บ่เป็นแล้วมันออก
โอ้เฮ้ยว่าบ่เปบ่เป็นเด้เนาะ
แม่นเพิ่นก็บอกคักเพิ่นชื่อบ่ถูก
เพิ่นว่าจังไดเพิ่นบอก14บ่หรือแล้วมันออก41เนาะ
แม่น
เจ้าก็ซื้ออยู่บ่เลข
บ่ได้ชื่อเพิ่นบ่ได้บอกชื่อว่ามักชื่อเลขช้างบ่ชื่อว่านี่ก็บอก
อืม
บ้านเฮาบ่ชื่อบ้านออกไอ้
อืม
แม่ก็แม่กับน้องเช้าไปเกี่ยวเขา มาแต่บ้านผัวเด้
อืม
แล้วบอกไปแม่ไปเกี่ยวมีได้เงินเหรอ
อืม
มันไป
เดี๋ยวนี้อันลูกผู้เฒ่าสุนทรเพิ่นก็ติดต่อมาเนี่ยบ่หลังจากที่ผู้เฒ่าเสีย
ติดต่อแต่เฮิงผู้ใดแต่มื้อแล่นเงินผู้ใดเพิ่นว่าคันโทรคันได้ก็บอกบ่ได้ก็บอกว่ะโทรบอกเพิ่น
เจ้าบอกเพิ่นจังซี่
แม่นยังบ่ได้บอกหรอกรอถามเบิ่งเงินคันได้เฮิงแล้วก็บอกเพิ่น
อืม แต่ละมื้อละวันก็อยู่ไปไปซี่แหละติ
แม่น
อืม พูดอีนางน้อยมันขุดจิโล
ผมเก่งคนที่รอได้
เพิ่นบ่ได้อันว่าจ้างเกี่ยวข้าวบ่ในบ้านนี่
ในบ้านนี้ยัง
อืม
นั่นบอกแม่
มันจุกบ่หลายเนาะ
แม่นเขามาเอาคนเกี่ยวข้าวแล้วเจ้าอยู่มันอยู่ไปว่ะ
อืม
บอกเถื่อ
เคยไปบ่เจ้าก็
แม่นคันหอนยามเกี่ยวข้าวบ่ได้อยู่ดอก
อืม
บางเทื่อเพิ่นมาบ่ครบคือมานั้นเบาหยังเบาลีมาบ่ครบแม่บ่ได้ครบของเราไปบุญเชียงเฮือได้หมดน่ะ
อืม
บ่ครบ
เพิ่นมาคู่มื้อบ่เบาลิ
แม่นวันนี้ก็มา
อืม
เพิ่นมาเจาะ
มาเจาะมาเยี่ยมมาคอยได้เนาะ
แม่น
อ่ะให้โทรมานะ
จักแม่บ่
ไปไปหับ เบาลิจ้ะ
โอ้โหนะบ่โทรศัพท์แม่อันนี้
แต่อยู่เฮือนก็ยังใช้กุญแจนี่ป่านนั้นว่าบ่มีเงินมีคำ
ใส่แต่ว่าย่างไปพุ่นแหละ
อืม
ตัวหน่อยนั่นน่ะว่ะ
น้องชายโทรมาติ
แม่น
งับในประตูนะยันว่ายุงเข้าได้ กลางมุ้งอยู่บ่นอน
บ่มีหมู่
บ่มีมุ้ง
แม่น
มีบ่เสียยุง
ฮะ
ยุงก็มีอยู่บ่
บ่เว้าลง
ตายตาย
วีเอาแหละลูกก็
เอ้าบัดนอนได้จ้ะบัดนอนรับสิวีได้บ่
มันมาพูดเหมือนในหูนะ
<laughs>
ในห้อง
เออ คักแหล้วเนาะนอนรับเลยก็ มันสิกินซ้ำสิกินนะบัดนอนรับเลยเนาะ
แม่น ก็ไปเพิ่นนั่นแหละจังหน่อยยุ่ง
โอ้ ระวังเป็นไข้เลือดออกเด้อ
แม่น
ก็มีน้องชายน้องสาว
แม่น
จักคนอันว่าพี่น้อง
เก้าคน
ยังเบิดบ่
ยังหมด12 คนค่ะตายยังเหลือเก้า
อืม อืม โลนึงพอดีเนาะ
แม่น
นางอ้อยมาแล้วบ่คือเสียงหมาเฮา
แม่น อยู่เพื่อนไม่เฒ่าเพิ่นอยู่ไว้
คือได้ยินข่าวว่าหันว่าสิเอาผัวใหม่เห็นบ่
บ่ได้เอาเขาว่าหยอก
เออเขาเว้าหยอกซื่อ
แม่นแล้วแม่เฒ่าว่าอย่าเว้าหยอกไปนั่นได้บ่
อืม
น้อย ผิดใจเพิ่นได้ว่าลงคลิปลงไลน์ว่ะ
อืม
อยู่เฮือนไกลนี่แน่เขาก็บ่ให้เว้า
อืม ผู้เฒ่าหากะเชียเนาะ
แม่น เอาก็เอาไปแกเขาสิบ่แพงลูกแพงเต้าลูกมันยังน้อยยังบ่พัง
อืม สิเออ เพิ่นเว้าหยอกซะเนาะอันข้อยก็เห็นในคลิปแบบว่าสาวแตงอ่อนสิเอาผัวแล้วบ่
แม่น
เพิ่นเพิ่นเว้าหยอกกันเพิ่นชื่อจัก
แม่น
<laughs>
บ่ได้เคยไปเล่นทางใดมีแต่อยู่ในเฮือน
อืม
บ่ได้ไปคือวันนี้แหละนอน
อืม
นอนแล้วย่างไปหั่นแล้วย่างมา
อืม ตั้งแต่พ่อเฒ่าเสียนี่บ่ได้ไปดินทางไกลบ่
บ่ได้ไปเล่นทางใดมีแต่อยู่หั่น
อืม
ที่นี่
ใช้ไฟฟ้าบ่คือว่าไฟโซลาร์เซลล์
แล้วช่วงหนาวนี่ก็ดอกไผ่นี่ก็ขาด
อืมขาดเลย
แม่น แต่ใช้ตัวนี้แหละ
อืม อากาศหนาวก็เริ่มเข้ามาเลยเนาะ
แม่นเริ่มแล้ว
บริเวณเฮือน
วานนี้เกี่ยวเขาดีเมาลีมาขึ้นมาบ่ได้เกี่ยวเขา
สาวแตงอ่อน เพิ่นไปหน้าเพิ่นบ่
แม่นเพิ่นไปหน้าเพิ่น เมาลีมาวานนี้ผู้ใดขึ้นมาพักผ่อนกินข้าววานนี้เพิ่นมาวานนี้
อืม เกี่ยวข้าวอยู่นี่ได้จ้ะกะ
แม่นช่วยๆเพิ่นเด้
อืม
ที่เขานี่แล้วปั่นอยู่นี่แล้วไปเกี่ยวข้าวนาโคกเพิ่น
อืม ไก่บ่นาทงนั่นนาโคก ย่างไปได้จ้ะปะติ
แม่นย่างไป
ก็สิหากินอย่างเนาะสาวแตงอ่อนเนาะ
แม่น มันไปบัดนี้แหละ
อืม กบเขียดก็คือสิบ่มีเนี่ยเนาะ
แม่นบ่มีแล้วยามคันนำบ่ซื้อกินก็มีเงินก็ได้ซื้อกิน
อ่า อ่า
หาทางใดก็บ่เป็น
อืม
หากินก็บ่เป็น
หากินบ่เป็น
แม่น
แต่เก่าหาไปไว้ซะแต่เก่า
ต่อให้ได้เงินเลยมีซื้อกินแต่บ่มีเงินเลยชวนกันหิวบัดนี้
อืม หาเงินแบบไดแต่เก่านะ ที่ได้เงินเอาเงินไปซื้อกิน
เกี่ยวข้าวบัดนี้แหล้วคันฮอดยามเกี่ยวข้าวไปเกี่ยวข้าวฮอดยามดำไปดำ
เออ อ่าวันไผเพิ่นจ้างในบ้านนี่
ยังบ่มีในบ้าน
บ่แต่เก่าอะนะ
แสนเช้า
อืมทางบ้านข่อย150,000ถ้าเกี่ยวเป็นพ่อในสาวแต่งอ
ทำมา
เกี่ยวเป็นพ่อนะ
เป็นผ่อน นี่3,000
ฮะ
ผ่อน3,000
ว่าติแพงแท้
แพง
โอ้พ่อ3,000
แม่
ทางบ้านเพิ่นบัดเกี่ยวพ่อละพัน
แพงเลย ก็เป็นวันหนึ่งก็เธอก็150,000คันวันเดือนละ150,000
อืม
บ้านเฮาเลยแสนเช้าเขา
อืม
วันที่เดียวกัน
ใครอยู่เนาะคำว่าอันยามนี่
นั่น
ยามดำนากับยามเกี่ยวข้าว
เกี่ยวเขา ไอ้จะเพิ่งก็รอถ่ายเขามาเอาคือเกี่ยวเขาไปเลยนี่
บ้านอื่นบ่
แม่น
เพิ่นเอารถมาหับเอา
รถนั่นมาหามา
อ
มากินืข้าวน้ำเขาเขากินน้ำเขา
ม อืม เจ้าก็เคยเกี่ยวเป็นพรอยู่บ่
บ่ได้เคยเกี่ยวเป็นพออย่างเกี่ยวมีแต่เป็นวัน
อืม บ่ลองเกี่ยวเป็นพรเบิ่งจะว่าได้หลายไปจ้ะ
เขาว่าจ้างเป็นพรเขาจ้างเป็นวันเอา
อืม
ให้กินข้าวอยู่พุ่นบ่เพิ่น
<laughs> เพิ่นเสียข้าวให้กินบ่
แม่น
ไก่นี่ติ อันขายปิ้งไก่นะ
แม่นในทางเขาอันนี้แหละ
อื
ทางลงมาผีเด้ในหาน้อยนะ
มอืมอืมอืม เมื่อนั้นว่าไปซื้ออันข้าวเปียกให้พ่อเฒ่าไก่นี่นะอันเขาหั่นข้าวเปียกเจ้าเคยไปซื้อบ่อยู่บ่
แม่น
อันไกลๆเห็นไหม
แม่น
ขนาดขี่รถยังไกลเจ้าย่างไปบ่
ย่างไปเดี๋ยวเพิ่นอยากคักๆก็ย่างได้ทำได้ก็ย่างไป
ป้าดโธ่
เพิ่นอยาก
ขนาดชุมข่อยขี่รถยังว่าไกล
แม่น
เผื่อมาอันบ่อืดเบิดบ่ อันแถวบ้านใกล้นี่มีไผขายบ่แถวใกล้ๆนี่
นี่ทำมันเดือ
ถ้ามันเดือบ่
แม่น ในขายนี่เด้บางทางแหว พักแล้วบ้านบ่ทันนะภาคทาง
อืม บ้านเดือกะเฮาย่างก็ไกลเติบได้คันแม่นเฮาย่าง
แม่น
เป็นจังไดเจ้าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
อยู่ดีมีแฮงอยู่
อืม
อยู่ไปว่าเช้านี่ว่าในบักขาวมาบวบแกงมาบวบกินเขาไปใช้แต่มาบวบใช้แต่มาบวบนี่มันบ่มีหยังใช้
อืม บัวมักบวบมาให้
แม่น
แล้วก็แกงแต่มักบวบ แซ่บอยู่บ่เลย
ใช่กินจะเป็นแล้วบ่มีแนวกิน
<laughs> มีปูมีปลาใส่แกงแต่มักบวบแน่เนาะ
แม่นเขาบอกแม่นเขาว่าชื่อ ปลาทูปลายังไม่ใช้
อืม
เอาเงินมาใช้บ่มีเงิน
อืม นี่สินั้นว่าเฮ็ดกับอันเฮ็ดอันจัดงานศพพ่อเฒ่านี่ก็เพิ่นใช้ให้เบิดแล้วล่ะวะ
บ่รู้ แม่นเพิ่นมาใช้ให้เบิดเลย
อืม แต่เจ้าหาเงินเกี่ยวข้าวรับจ้างไว้ซื้อกินบัดนี้เนาะ
แม่น เพิ่นมาให้เบิดแล้วจุบเบิดแล้วใช้นี่
อืม ก็ดีใจนำชาวแตงอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น มันก็รอท่าเฮ็ดบุญนี่แหละเบาหรือบ่รอท่าอยู่แล้ววะเฮ็ดบุญนำแล้ววะ
อืม อืม ได้ง่ายแนวไข่เนาะ
แม่น
จังว่า ประมาณ2 เดือนนี่ก็ว่าง่ายอยู่ได้
แม่น ได้ไว้ก็แฮ่งดี
อืม
ได้เงินมาได้เฮ็ดมื้อนั้น
อืม
เอาไว้เฮิงบ่เงินสิเบิด
อืม ถ้าว่าเกี่ยวข้าวบ่แล้วก็เฮ็ดได้บ่กันในเงิน
แม่น
อืม
เฮ็ดพร้อมบุญข้าวเหมานี่มันบ่ทันแม่นมื้อแลงน่ะบ่เขาตั้งกองบุญ
มื้อนี้บ่
แม่น
อืมเพิ่นละบุญข้าวเหมามื้อแลงนี่
แม่น
ในวัดใกล้ๆนี่
ปากทาง
เออ แม่นจักเสียงปากลือน่ะมีคนขายอยู่บ่ยามคืน
เขางานอะไรมีอะไร เขางานบ่เลยคนได้เงินบางที่งานแมลง
ตามได้ข้าวเหมาเจ้ากะ ตามข้าวเหมาลงไปโหหมู่น่ะ
ยัง ไม่ได้ตำ
อืม
แรก ผู้เขามีให้มีหน้าผู้ไรตำ
อืมอืม
เขาป้าผู้ไร
เอาไม่เฒ่าบ่ได้มีนาบ่
เอื้อย บ่มีหน้านะมีแต่ผู้บ่มีแต่ชื่อกินเบิด
เออ
อันนี้ก็เตอเขามาทานมายังกะ กินข้าวนั่นได้สิเบิดแล้วเด้ลงครึ่งแล้วเด้
อันบัดป้าผู้เพิ่นหายน้ำผู้เฒ่ามื้อนั้นน่ะเพิ่นมีนาเนาะ
แม่น
นาผู้ว่าบ่คือนาอันว่า
แม่น
อืม เวียดมาหาอันโทรศัพท์เก่ามาเลข
แม่น
ชามไหนวะ
แม่น เก่าตัวเพิ่นทานก็สิเบิดแล้วลงครึ่งเลย
อืม
กินข้าวนั่นแหละ
คือว่าได้มื้อนั้นก็เพิ่นมาร่วมกินทานก็เขาบ่ได้ติมสอบปานใดเนาะ
แม่น อันนี้ก็เบิดจะสิไปหาทางใดมีแต่หาของกินแล้วบัดนี้
อืม ไปหากอคือเพิ่นไปหากอกระบุกกระเบือนี่บ่
ข้าว เคยเข้าก็แม่น
เคยไปบ่เจ้าแบบนั้นก็
ไปในบ้านนี่แหละ
เอายังไปหากอนำเพิ่น
ปากเป่านี่แหละมีหยัง
เออ
หากินหาหยังก็บ่เป็น
ปากเป่าบ่ได้เอาแนวเลขไปให้
แม่น
อืมเพิ่นให้อยู่บ่ในบ้านนี่ก็
ให้กับไรละถ้วยช่องถ้วยเขาให้แล้วก็พอได้มาแล้วมา
อืม ข้อยก็บ่ฮู้เนาะฉันข้อยก็สิถือมาอยู่ดอกพอได้มา
นะ
มื้อหน้ามื้อในผู้ใดคันได้มาอีกก็คันบ่ยากเกี่ยวข้าวก็สิได้มาดินน้ำอีกก็สิถือมาให้อยู่ ข้าวสาร
อันนี้แต่เช้าๆลูกว่าอยากกินข้าวอยากกินข้าวเอาเงินมาใช้ว่ะ เมื่อยแอบแล้วก็ไปลิ้นพุ่นแล้วก็เฮ็ดน่ะแล่นไว้
อ่า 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 ตำวุ้งกับร้านเพชรติ
แม่น
เจ้ามากินเพชรบ่
กินข้าวตำ
เออข้าวตำให้เจ้า
แม่น
คิดว่าเจ้านะ
ข้าวตำ เรากินน้ำข้าว
อืม
ถึงเบิ่งข้าวเพิ่นแน่อยากงอกี่ข้าวเพิ่นมานี่ค่ะ
หืม
ยันงอกี่ข้าวเพิ่นแน่มานี่
เอาเพิ่นบ่ได้ผูกบ่จ้ะ
พุกยันลูกมัน เพิ่นมาเบิ่งอยู่ไกลนี่เบิ่งข้าวแน่เด้อว่ะ
อืม อืมอืม เอ้ามาเฮาเพียงได้เนาะ
ยันเฮาย่อย
เออเดี๋ยวอ้อยเพิ่นยังบ่มา
เฮา แม่น
ใส่กินอยู่หั่นแน่เนาะ
แม่น นั่นแหละ บ่าวบอดเป็นอะไรแน่นอนว่ารถตำ
อ้าวสังว่าแท้มื้อใดนะ
วานมื้อชื่อนี้ เห็นในเพจเห็นในโทรศัพท์มาแล้วได้ยินผู้หลาน
เออ
ว่ารถเบาลี่บัดเบิ่งบ่แม่นเบาบอด เลย
เออ
มันบ่รู้จักได้หลานมันว่าเห็นเบาหลีมามันว่าเบาบอดมันบ่จือเด้
อืม
จักคน
จะเบิ่งในคลิปบ่
แม่น
เออเวลาอันว่า YouTube มาถ่ายไปนี่ก็เจ้าก็เข้าเบิ่งอยู่บ่เบิ่งเจ้า
เขาเบิ่งดู
อืม
อันนี้ก็บ่มีโทรศัพท์ดอกโทรศัพท์
อืม
ไม่เท่า
เจ้าบ่นี้เฟซเพิ่นบ่ฉันจังบ่โทรถามเพิ่น
บ่มี
อืม ที่ได้เนาะรถหลายไปทางไหนมาทางไหนก็มีแต่รถคันว่าขับบ่ระวังนี่ก็
แม่น
ย้านในพี่น้องเอ้ย
แม่น
ส่วนมากก็รถใหญ่หลายหลาย
รถหลายแหละ อันนี้ก็บ่แม่นในเมืองยังรถต่ำ
อืม อืม
ทางผู้ซ่อม รถต่ำก็ซ่อมเฮือนซ่อมอันนั้นเด้เห็นนะ
อืม
แปลงรถนะหันทางผัก
อืมอืม
รถตู้ดอกว่าต่ำ
อืม
อันนั้นบ่เห็นเพิ่นมามีแต่เบาลี่มา
เอาจิตติ
แม่น
ผู้ใดละเช่าผู้ใดละสิมาหา
แม่น
อ้าวนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สว่างก็ บ่มีอย่างไรเนาะมาแวะลิ้นเยี่ยมยามสาวแตงอ่อน
แม่น
เพิ่น สิประมาณนี้แหละเฮือนชานเพิ่นก็ คือบ่เลี้ยงปลา
บ่มีน้ำ
มีอ่างอยู่ อ้าวตอนมันน่ะยามฝนตกบ่ตรงใส่เฮ้ย
ตรงนั้นมันบ่อยู่
มันหัวบ่
มันเป็นมันหัวแม่น
ถ้าเห็ดหายนี่นะ
ลุงเฮ็ด ที่เพิ่นอยู่
อืม เคยเลี้ยงอยู่บ่
อ้าย เคยอยู่เรื่อง
มันก็ใหญ่อยู่ติ
แม่น
ปลายังมาเลี้ยงนะ
ปลาดุกเพิ่นเลี้ยง
อืม แต่เลี้ยงกบแล้วบัดนี้คันน้ำบ่อยู่เลย
แม่น
<laughs> สำหรับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างกะสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพื่อพี่น้องเลยถ้าสว่างว่าผิดพลาดประการใดกะ
อันนี้ก็พอ
ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะ
แม่น ขอน้ำนำเขาใส่เนาะ
<laughs> ฮะ
ขอน้ำนำเขาใส่
ข้าวบ่พี่ใดบ่อยู่เพิ่น
นี่ก็บ่มีใดต่อมาแต่เฮือนแม่ก็บ่มี
งัวไผนะมากินน้ำนะ
ว่าแม่ได้ว่าไม่เฒ่า
งัวแม่เจ้าเอง
แม่น
เออใหญ่ได้เพิ่นบ่ได้ผูกแต่พ่อจังว่าย่านมันกินข้าวดอกจ้ะ
แม่น
อืม โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สว่างกับสาวแตงอ่อนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อ
สบายดี